สวัสดีครับกลับมาพบกับอั๋นฟอร์ดนะครับวันนี้อันก็จะพามารับชม 7 ที่นั่งของฟอร์ดเราเลยนะครับรุ่นนี้นะครับก็เป็นรุ่นท็อปอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับ Titanium Plus 4x4 นั่นเองนะครับราคาจัดจำหน่ายของเขานะครับอยู่ที่ 1,917,000 บาทนะครับคันนี้เป็นสีพิเศษสีขาวมุกนะครับก็จะมีเพิ่มค่าสี 12,000 บาทนะครับเดี๋ยวอันพารับชมกันดีกว่านะครับว่าเจ้า Titanium Plus 4x4 นะครับตัวรถมีอะไรกันบ้างนะครับแล้วก็คันนี้มีการตกแต่งอะไรกันบ้าง เริ่มจากในส่วนของตรงบริเวณกันชนด้านหน้าของเขานะครับตัวนี้นะครับที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับกันชนของเขานะครับก็จะทำสีเป็นสีเงินนะครับตัวนี้นะครับตัดกับสีขาวนะครับที่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับตัวนี้นะครับจุดต่อมานะครับก็จะมีในส่วนของกล่องเซ็นเซอร์นะครับตัวนี้นะครับหรือเราเรียกว่ากล่องเรดาร์ของตัวรถนะครับมีระบบป้องกันการชนนะครับตัวนี้มี Adaptive Cruise Control นะครับตัวนี้รักษาระยะห่างจากคันข้างหน้าให้ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับกระจังหน้าของเขานะครับของคันนี้นะครับก็จะเป็นแบบสีเงินนะครับเนี่ยครับตัวนี้ก็จะเป็นสีโครเมียมนั่นเองนะครับการตกแต่งของไทเทเนียมเนี่ยนะครับก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้านะครับครอบกระจกนะครับแล้วก็ตัวครอบแก้มนะครับตัวนี้มีกล้อง 360 องศาที่ด้านหน้าให้ด้วยนะครับจุดต่อมาไฟหน้านะครับเราได้ไฟหน้าที่เป็นตัวท็อปสุดของ Ford เราเลยนะครับหรือไฟหน้า Matrix LED นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับก็จะมีในส่วนของ Daytime นะครับที่เป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวันนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะมีระบบนะครับไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติ ไฟสูงอัจฉริยะ หรือไฟสูงเปิดปิดให้เองนั่นเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยมีไฟนะครับที่ปรับมุมลำแสงให้เองอัตโนมัติให้ด้วยนะครับเซ็นเซอร์แจ้งเตือนการชนนะครับ4ตำแหน่งนะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกเป็นแบบ LED มาให้นะครับ สำหรับตัวคิ้วล้อของเขานะครับตัวนี้นะครับก็จะทำเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถมาให้แล้วนะครับล้อแม็กเดิมของเขานะครับเป็นอลลอยขอบ 20 นิ้วนะครับตัวนี้เรามีการเปลี่ยนนะครับใส่ล้อแม็กนะครับของ Oasis นะครับที่เป็นสีดำนะครับดำเงา Gloss Black นะครับตัดกับสีเงินนะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับตัวยางนะครับของยาง Toyo Tires นะครับ Open Country ยาง AT นั่นเองนะครับสเปคยางของคันนี้นะครับอยู่ที่ 265/55 R20 นะครับเนี่ยครับตัวนี้ก็ดอกยางเขาก็จะใหญ่กว่าเดิมนะครับแล้วก็เปลี่ยนใหม่เป็นยาง Toyo Tires เนาะรถเอเวอเรสต์ของเราเนี่ยชอบเปลี่ยนใส่ยาง Toyo Tires เนาะก็ตัวนี้ก็พอดีกับตัวรถเลย พอดีกับซุ้มล้อด้วยนะครับสเปคการใช้งานของคันนี้ไม่ติดในส่วนของซุ้มล้อแล้วก็บังโคลนด้านหลังด้วยนะครับตัวจานเบรกขนาดใหญ่นะครับมาพร้อมครีบระบายความร้อนนะครับตัวนี้ก็สามารถ ได้ในเรื่องของการเบรกที่ดีมากๆเลยเพราะเราเป็นดิสเบรกทั้ง4ล้อช่วงล่างได้ในเรื่องของเราเป็นตัววัดลิงก์มาให้แล้วนะครับตัวนี้ก็การขับขี่ก็ดีเยี่ยมมากๆเลยนะครับเก็บรอยต่อของถนนได้ดีมากๆนะครับครีบระบายความร้อนด้านข้างตัวครอบกระจกแบบโครเมียมมีในส่วนของกล้อง360องศานะครับอยู่ที่ด้านข้างไฟส่องสว่างที่พื้นนะครับแล้วก็มี blind spot แจ้งเตือนรถในมุมอับขณะถอยหลังนะครับแล้วก็ตัวกระจกเนี่ยปรับเลนแบบไฟฟ้านะครับพับเก็บแบบไฟฟ้าให้ด้วยนะครับราวหลังคาของเขาเป็นแบบสีบรอนซ์เงินนะครับคันนี้ก็มีในส่วนของซันรูฟมาให้แล้วนะครับเบ้ามือจับสีเงินแบบนี้มี smart keyless นะครับล็อกรถคลายล็อกรถที่เบ้ามือจับได้เลยบันไดของเขานะครับเป็นแบบสีดำแล้วก็จะมีนะครับ เป็นสีเงินให้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นแบบ two-tone นะครับ ถังน้ำมันของเรานะครับตัวนี้นะครับเป็นชนิดน้ำมันดีเซลนะครับจุน้ำมัน80ลิตรนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายของคันนี้กันนะครับด้านท้ายนะครับตัวรถก็จะมีไฟท้ายแบบ LED มาให้แล้วนะครับนี่ครับตัวนี้นะครับ กล้องมองหลังมีมาให้นะครับแล้วก็เซ็นเซอร์แจ้งเตือนกะระยะนะครับทั้ง4จุดนะครับยางอะไหล่ก็มีมาให้ฝาท้ายของเขาเป็นแบบไฟฟ้ามาให้แล้วนะครับ เนี่ยเลยนะครับตัวนี้นะครับสามารถปรับความสูงต่ำของฝาท้ายได้นะครับมีระบบป้องกันการหนีบให้ด้วยนะครับเบาะแถวที่3ของเรานะครับตัวนี้นะครับเป็นแบบไฟฟ้าพับเรียบได้เลยนะครับทั้งแถวที่3แถวที่2เนี่ยครับตัวนี้ปุ่มควบคุมเขานะครับใช้งานก็ง่ายมากๆเลยเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสนะครับตัวนี้ก็สามารถเดินทางไปไหนมาไหนได้ทั้งครอบครัวแบบ7ที่นั่งของ Ford เรานะครับหรือใช้ในการบรรทุกของนะครับก็สามารถนะครับวางของไม่ว่าจะเป็นของแบบชิ้นใหญ่ชิ้นยาวนะครับก็จบได้ด้วยรถของเราเพียงคันเดียวนะครับสำหรับรถ Ford ของเราคันนี้นะครับแอร์แถวที่3ก็มีให้นะครับไฟแถวที่3ตำแหน่งที่3ก็มีมาให้นะครับเดี๋ยวอันพารับชมภายในตัวรถกันต่อเลยนะครับสำหรับตัวแถวที่2ของตัวรถของเรานะครับภายในก็เป็นเบาะหนังมาให้แล้วนะครับนี่ครับเบาะหนังทั้งคันเลยนะครับ แอร์ตอนที่2ก็มีนะครับช่อง โวลต์ปลั๊กไฟแถวที่2ก็มีมาให้นะครับนี่ครับเรียกว่าความสะดวกสบายครบเลยนะครับที่ ในส่วนของที่พักแขนก็มีมาให้นะครับสำหรับเบาะแถวที่2ของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งผู้ขับขี่กันต่อเลยนะครับฝั่งผู้ขับขี่เนี่ยเรียกว่าจัดเต็มกันเลยทีเดียวเนาะนะครับ มีในส่วนของเบาะที่เป็นแบบไฟฟ้ามาให้แล้วปรับได้ถึง8ทิศทางนะครับความปลอดภัยมีถุงลมนิรภัยทั้งหมด 7.7 ตำแหน่งนั่นเองพวงมาลัยเป็นแบบไฟฟ้ามาให้แล้วปุ่ม multifunction ครบถ้วนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control Cruise Control นะครับระบบประคองรถให้อยู่ภายในเลนนะครับสามารถเปิดปิดที่พวงมาลัยได้นะครับตัวนี้นะครับหน้าจอกลางขนาดใหญ่ 12 นิ้วนะครับนี่ครับหน้าจอเรือนไมล์ของเรานะครับนี่ครับตัวนี้นะครับ แท่นชาร์จไร้สายมีมาให้ไฟ Ambient Light นะครับเราก็มีมาให้ด้วยเป็นไฟตกแต่งห้องโดยสารของเรานะครับสามารถปรับความสว่างและความเข้มของไฟได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็น 4x4 นะครับได้เกียร์แบบไฟฟ้ามาให้นะครับตัวนี้แบบ e-shifter นั่นเองเบรกมือไฟฟ้านะครับปุ่มปรับโหมดการขับขี่นะครับทั้งแบบขับเคลื่อน2ล้อและ4ล้อนั่นเองนะครับภายในของห้องโดยสารเรานะครับ นะครับก็สำหรับลูกค้านะครับที่อยากได้รถ 7 ที่นั่งไว้ใช้งานนะครับ Titanium Plus 4x4 นะครับก็เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นนะครับนี่ครับตัวนี้ก็ถ้าลูกค้าสนใจการออกรถฟอร์ดนะครับยังไงก็ทักมาหาอั๋นที่เบอร์ 085-0555-985 ได้เลยนะครับยินดีแนะนำนะครับในการออกรถฟอร์ดนะครับทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นกระบะเรนเจอร์หรือเอเวอเรสต์นะครับพร้อมมีบริการนำรถไปส่งให้ถึงที่หน้าบ้านทุกที่ทั่วประเทศด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อั๋นด้วยนะครับแล้วเจอกันในโอกาสต่อไปนะครับสวัสดีครับ